สวัสดีจ้าเจอรี่
แหมสวัสดีครับพี่น้ำผึ้ง
อืม
โอ้โหมาพอดีเลยครับทานด้วยกันไหมครับ
อืม ไม่อะพี่ทานมาแล้ว ว่าแต่วันนี้เนี่ยนะ ดูเมนูเนี่ยมันสุขภาพสุขภาพเนาะ วันนี้ทานอาหารสุขภาพเหรอ
ใช่เลยครับพี่ นอกจากเมนูนี้จะดีต่อสุขภาพกายแล้วนะครับยังเป็นเมนูที่ช่วยปกป้องผิวจากภายในครับทำให้ผิวเราแข็งแรงนะครับและต้านแดดได้ดีเลยครับ
อืม อืม
อย่างปลาแซลมอนมีโอเมก้าสามช่วยลดการอักเสบของผิวจากแสงแดดและมลภาวะมีวิตามินดีช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวและมีโปรตีนสูงซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของคอลลาเจนและอิลาสตินส่วนมะเขือเทศมีไลโคปีนสูงซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระช่วยลดการไหม้แดดและแครอทอุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีนที่เปลี่ยนเป็นวิตามิน เอ ช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวครับแต่การปกป้องผิวจากภายในอย่างเดียวไม่เพียงพอครับ
อืม
จะต้องทาครีมกันแดดทุกวันด้วยครับ
โห ดูแลตัวเองจังเลยเนาะ ทั้งภายในและภายนอกนี้นะ พี่จะต้องให้ตำแหน่งเจอรี่แล้วล่ะว่าทายผิวสวยหน้าใสให้เลยเนี่ย
โอ้โหไม่ปฏิเสธครับยินดีครับ
<laughs> ว่าแต่เช้าเนี้ย
ครับ
ทาครีมกันแดดยัง
ผมมาทาเรียบร้อยแล้วครับนี่กะว่าทานอาหารมื้อเช้าเสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะทาซ้ำอีกทีครับ
นี่ทามาแล้ว กินเสร็จก็จะทาอีกรอบ
ถูกต้องเลยครับ
อ๋ออ๋อ
โอ้โหไม่ต้องห่วงครับแดดนี่ทำอะไรผมไม่ได้แน่ครับ
อ่าจ้าจ้าดีจ้าเยี่ยมเลย
ครับ
ถูกต้องแล้ววิธีนี้ <laughs> สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า LeMiel